มื้อนี้เป็นงานวัดครับพี่น้องงานวัดงานวัด งานฉลองลูกนิมิตครับพี่น้องมีปลาเป้ามีหยังหลายอย่างครับพุทไธสงบุรีรัมย์ครับพี่น้องไก่พยัคฆ์2 โลอีกหนึ่งครับ โอ้ มีปลาเป้าครับ โอ้มีหลายอย่างครับ โคมมิมิครับพี่น้องงานวัด เดี๋ยวมื้อแลงเจอกันครับพี่น้อง3 ทุ่ม มันก็มีอิหยังหลายขายอย่างอยู่ครับพี่น้อง แม่ค้าแม่ขายก็หลายครับพี่น้องเดี๋ยวมันก็สู้งานนาดูนบ่ได้ครับพี่น้อง บ่ค่อยใหญ่ปานใดครับบ้านนี้ พุทไธสงครับพี่น้องพุทไธสง คนซื้อของก็บ่ปานใดครับพี่น้องบ่ค่อยเดี๋ยวมื้อมันตะวันอยู่ครับ มื้อแลงอาจคนสิหลายครับ มื้อนี้เด้อครับพี่น้องงานวัดนี้ เดี๋ยวเจอระเบียบครับวันที่11ครับระเบียบวาทะศิลป์ครับ โอ้คนก็ ย่างบ่ค่อยหลายครับพี่น้อง เดี๋ยวแล้วงานนี้เราก็สิไปเอาเงินใน YouTube ครับพี่น้องเขาสิโอนมาให้ครับพี่น้อง
สิไปไหนคือจังกังกบเจ้าเป็นสาวจันทร์พันบอกคือกังกบ เอาอีก
โอ้แม่ค้าแม่ขายก็
หายไปไหนคนหนึ่ง
ขายดีอยู่ครับพี่น้อง
น้อยๆหายไปไหนน้อยๆ
มื้อแลงก็เจอกันครับลำซิ่งครับวันที่10บอยครับพี่น้อง
คนทั้งคนแหละ
เราออกจากบอยแล้วระเบียบวันที่ 11 12มีลำซิ่งอีก
คนน่ะ ไปสั่งน้ำทำบุญกับพี่กับน้องกับปู่ย่าตายายเฮาไปกับวัดกับว่าเด้อ
บ่รู้ว่าสิไปบ้านใดครับลำซิ่ง เพราะว่าวันที่ 16แล้วก็ระเบียบวันที่21 ประถมครับ
พาลูกพาหลานไปใส่รองเท้าเข้าไปเลยใส่รองเท้าเข้าไปเลยมันสิยางง้อไปง้อมา
แถวสารคามครับงานเราหลาย
ใส่เกิบเข้าไปรถ เอาไปถอดใส่เกิบ เจ้าไปถอดอยู่หน้าโบสถ์เด้อลูกหลานเด้อไป
บ่ปานใดครับโอ้ยงานวัดบ่ปานใดเด้อพี่น้องเรา
ใส่เข้าไปเลย โง่ไปโง่มา ไป
มื้อนี้ฉลองโบสถ์
นี่มาทำบุญกับวัดโพทอง
อันนี้สองแส อันนี้สอยดาวครับพี่น้อง
จะได้กินข้าวกินปลาอิ่มน้ำสำราญอิ่มท้อง
สอยดาวครับพี่น้อง เราก็สิไปถ่ายหมอลำครับพี่น้อง
นี่ได้ไปบ้างรับดิเนี่ย ได้ไปเบิ่งขยายจารุวัฒน์ดิ กับเบิ่งตาขยายจารุวัฒน์เสียงใสมาสั่นเด้อ หมอลำจารุวัฒน์เสียงใส
มื้อนี้มา
ขนาดไม่ใหญ่เรายังอยากเห็นหน้าเนาะ
ผู้ใดอยากทำบุญก็มาทำบุญเด้อพี่น้องเรามื้อนี้
คอยก็อยากเห็นคือกันแต่ว่า
ผู้ใดอยากมาทำบุญก็มาทำครับงานวัดพุทไธสงมื้อนี้
ข้าผ่ามาปัด บ่เห็นไป
บ้านโป่งครับพุทไธสงครับ มื้อนี้มาเด้อผู้ใดอยากมาทำบุญก็มาทำครับพี่น้อง
มีนาข้าวบอกเลยนะ
มื้อนี้มี
ช่องไหน
หยังก่อครับ
ช่องไหน
สร้างช่องใหม่ครับ
ต้องไปต้องนักเรา มาถ่ายครับ เอาไปเผยแพร่บอกสาธารณะ บูชาพระไตรไหมจ๊ะ
วันนี้ก็มาถ่ายทำครับพี่น้อง
99 บาท
มีอย่างหลายอย่างครับพี่น้อง เขาก็สิ ตอนนี้
ขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่
วันนี้โอ้ย
จันเพชรเนาะ
แต่มันหลายครับพี่น้องวันนี้
เพิ่นบูชาพระเครื่องล่างของขลัง คนแรกๆเลย799 บาท กับคุณแม่แย้ม คุณแม่จันเพชรลูกแต่สุขกับคุณแม่แยม นามสกุลอย่างโอ้คุณแม่แย้มแต่ว่าคนบ้านโศกหน้า
วันนี้ฝังโลกไม่มีครับ
เจ้าภาพบูชาพระเครื่อง วัตถุมงคล
วันนี้ฝังโลกไม่มีครับพี่น้อง
799 บาท
คนกับบ่ปานใดครับพี่น้อง
แต่ว่าท้าวเวสสุวรรณคนท่านนี่ท่านได้แจกเลย
เดี๋ยวมื้อแลงเราเจอกันครับพี่น้อง หมอลำซิ่งครับมื้อแลงแล้วก็วันที่10บอยครับพี่น้อง
เอาว่ามัน
ครับ รับแต่ว่าเราได้ถ่ายลง YouTube ล่ะครับพี่น้องคนติดตาม332คนครับพี่น้อง
ไม่เห็นไปแถวนี้
แต่ว่ามันเป็นช่องใหม่อยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวมันก็สิขึ้น400กว่า500กว่าเป็นพันคนก็สิได้เงินครับพี่น้อง ก็ สิได้เงิน
พอนำจารุวรรณไม่เห็นหน้า
เป็นล่ะครับแต่ว่าตอนนี้มีคนนั้นมีตาแฮนทับให้เงินซื่อๆครับพี่น้อง1,000
ตั้งแต่ที่
2,000นี่นะครับพี่น้อง
มาตาบ้านไหนโยมแม่ มาตาบ้านไหน ปัจจุบันนี่สิ
เดี๋ยวเราไปถ่ายหมอลำต่อครับพี่น้อง
เอ๊ะคนว่าจะอยู่ไกลไปเฮ้อ
เราไปถ่ายหมอลำต่อเด้อพี่น้องเรา
คนว่าจะอยู่ไกลไปเฮ้อ โอ้ว่าตันเลย โอ้ ลูกสาวมาโอ้ ลูกสาวมาเต้นอาหารโยมแม่ ลูกสาวมาแต่ว่าลูกสาวพอแต่ลูกสาวมาเต้นอาหาร อ๋อลูกสาวคนใส่เสียไหมเสียแดง เพราะมันเป็นลักเกียรติในความปัน
คนเบิ่งกันแน่นอนอยู่ครับพี่น้อง
ฮะ เพิ่นละเพิ่นลักเกียรติในความเรื่องปันเบิ่งออกแน่นอนปัน
มีหลายอย่างครับวันนี้ ฉลองโฮมไม่มีครับพี่น้อง
การแสดงหมอลำ
วัดงามครับวัดงามสวยโอ้ย
กำลัง
แต่มันงานครับพี่น้อง
เป็นตัวตั้งเอก
ฝันโลกไม่มีครับพี่น้อง
ฮะ
ฝันโลกไม่มีครับพี่น้อง
ทำการไว้ฮะ
ผู้ใดอยากมาทำบุญก็มาทำเด้อครับพี่น้อง ต้นผ้าป่ามาทำบุญนำกันครับ เขาก็หลังจากนั้นเขาจะไปถ่ายหมอลำเด้อบัดครับ หมอลำซิ่งครับพี่น้อง
ผลประกอบการเป็นที่พอใจ
อันนี้ก็เคียงเสียง บ้านๆครับ
ผลประกอบการเป็นที่น่าประทับใจเขาก็เลยปิด
ดังดีขึ้นแหละครับ เสียงประกาศ
ก็หยอกเรื่องว่าแต่โมทนากับมัน ใกล้แล้วกัน
เรา รู้ว่าเรา บอกเสีย มีเสียงเพลงจังหวะโดนใจ ต้องเดาใส่ ส่งแม่ พิเศษตามมาขอเรื่องหัวซิปแม่ห่างน้อยกันละกันค่ะ เรื่องหัวซิปจะรอบกันละกันนะ หางเครื่องคอยมามีซิปสิบเริ่มแบบบางตรง
ม่วนแน่นอนครับรถลำซิ่ง
แต่งตัวมาแมนหุ่นปาตะระโกแต่งตัวมาแมนหุ่นปาตะระโกสิบมาหูตาโชคคือขักแท้น้องอายสังมอยาอายกอดเบาน้ำผู้สาวสังมอยาอายกอดเบาน้ำผู้สาวกางเกงในสีขาว เพื่อเป็นไทยน้อง เออ ละ กางเกงรีวายสิมาจะใส่น้องอายกางเกงรีวายสิมาจะใส่น้องอายรุ่นนั้นใส่แบบสมัยมันปนตามมาพอคงเสียนน้องน้องเห็นแล้วอย่าหัวหลอกคงเสียนน้องน้องเห็นแล้วอย่าหัวหลอกออกมาคนรูปน้อง เริ่มหัวเสียเริ่มหัวเสีย เออ ละนะ โอ้โอ้โอ้เริ่มหัวเสียเริ่มหัวเสีย เริ่มหัวเสียเริ่มหัวเสียเริ่มหัวเสีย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  เออ เริ่มเริ่มเริ่มหัวเสียเริ่มเริ่มเริ่มหัวเสียเริ่มเริ่มเริ่มหัวเสีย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  ตัวมาแมนหุ่นปาดาราโก แต่งตัวมาแมนหุ่นปาดาราโกสิมาโหดมาชมแล้วขับเทนอน สังมอยาอายกอดเบาน้ำผู้สาวสังมอยาอายกอดเบาน้ำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไห้แห่น้อง เออ ละนะ กางเกงรีวายซื้อมาแต่ใส่น้อง กางเกงรีวายซื้อมาแต่ใส่น้องรุ่นนั้นใส่แบบสบายมันปันตามมาพวงคงเสียนน้องลองเห็นแล้วอย่าหงหล่อคงเสียนน้องลองเห็นแล้วอย่าหงหล่อพอมันรูปหล่อ เริ่มหัวสิเริ่มหัวสิ โอ้ ละนะ โอ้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 เลือหัวสิบเลือหัวสิบโอ้โอ้โอ้เลือหัวสิบเลือหัวสิบเลือหัวสิบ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 โอ้ เลือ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 หัวสิบเลือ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 หัวสิบเลือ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 หัวสิบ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 หัว อย่าบอกผัวเขาเลยเห็นจักหน่อยเด้อ รอบนี้ขออนุญาตไม่ห้างน้อยก่อนนะคะไม่ห้างน้อย ขอเสียงไม่ห้างสักบาทเอง ไม่ห้างน้อยเนี่ยขอลูกนี้บ่น้อยดอกลูกนี้ใหญ่เติบ อันนี้ไม่ห้างใหญ่เลย รีบจังเลยที่เราได้เจอที่วันเพื่อนทันใจแบกไม่ไหวจะมาก็มาแล้วมันไงจริงนะแต่เราเป็นไม่ห่างน้อยมาสวนไอ้ตัวจะไหวกันก็เลยบอกหักน้องไอ้ตัวเองตัวเองเลยห่างกันห้องใจมันก็ฉันตัวเองมาเรื่องตัวแต่อยากได้เรื่องที่กว่าแต่อยากได้ตัวน้องโมเฮนเมียถูกเมนเริ่มเป็นห้างอยากได้ตัวที่ตัวตังตัวไหนมาเบาไม่ได้ทำเราพันแม่ห้างรับคอยจะได้ในวันวันวัน ตาที่แม่มาจากอะไรแม่มันเองประเทศน้องไม่ห่างก็ได้เออห้ามเลยอยากได้มาสู้กับตาน้อยที่แม่มาแต่ต่อไอ้เด็กเพื่อนทำว่าทำหนักตาตาแต่ตรงแต่หาแต่ต้องทางของทางและทำเลยแต่วันนั้นเคยเลยพอตัวเอง ทำไมอยากเป็นไปไหนไม่กี่หรอกบอกดีน้องแย่อ่อนแย่มีงานทำมาเปิดเผยกันเลยเดือฉันยังแก่เสือบอกกันขอถามประสบการณ์ตอนตอนทุกตอนประมาณที่บอกกันก่อนเพื่อนมาบอกกันแต่ก่อนยังไม่มีอารมณ์บอกว่าเป็นคู่เมื่อพอกับคนที่นั่งตัวน้อยตัวเดียวเธอดีมาไม่เยอะมาเล่นแบบนี้ตากันบอกแค่พอคุณมาเล่นแบบเต็มที่นะ นามันไปห้องไปมานั่งห้องมันเลยถ้าเป็นเรื่องคนที่เป็นตัวมาแค่ที่มันแต่ว่าเรื่องนี้นะมันเป็นทางมาพอมันต้องคนอยู่รอมันแต่อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อมันแต่อ๋อ อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ นี่ ไอ้น้องไปบอกมาสิหรอก โอ้ยเนาะ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว อีพอเอาพ่อแล้วว่ากันว่า บ่พอซ้ำเอ่ยน้องยังบ่เคยหักเอ่ย ตั้งแต่ทางไป มาหลอกให้หักหัวใจ ถ้าอายหักจริงหักน้องบ่มีปัญหา
วันนี้เรียนอยู่พุทไธสงครับพี่น้องอำเภอบุรีรัมย์
ที่ รักแม่โทรมาไม่เคยขอตาแต่ใหญ่หู
จังหวัดพุทไธสงครับพี่น้อง งานฉลองลูกนิมิตครับพี่น้อง
เธอจะบอกใจว่าแล้วจะตามหาหักกระตุกแต่หักกระตุกห่างหน้าทางกันเร็วไอ้หักเอาแล้วกลับไปหาเด้อ นะ อยากลงก็ขอแม่ แต่ขอเป็นคอยที่นั่งมาจะน้องลูกคนเดียวแต่วันนี้มาหาไปเอามาเล่นบักเลียงภาษากันบ่แม่พ่อคุณมาเล่นบักคนที่กัน โอ้นะเป็นทางวันนั้นมันถูกมาทำได้คนนี้เป็นโกรธมาและที่เป็นเก่าได้มีบ้างน้องเป็นทางมาขอไปก็ลำพูดรูปหล่อพันได้เจาะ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 พันได้เจาะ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  โอ้แล้ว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  อะไรเนี่ย
มารับอยู่บ้านไหน อยู่ไหน ทำเรื่องพยายตายพยายสิจ้างมา
มา คันงั้นหอดหัวตายนี่ก็เป็นตามาอยู่เด็กพอ อยู่บุราอยู่มังพ้นบุราพอ อยู่ทางมังพ้นบุราบ่รับมานะ ฮะมือแรกเลยเรามาสิตายคนว่า หยอกเด้อหยอกหยอกเด้อว่ะ ฮันเตอ๋อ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 ฮันเตอ๋อแต่มันเป็นข้าก็บอกแค่ได้เสือไปมาแล้วกลับแล้วเออเกิดนะ เรานี่ขออนุญาตเปลี่ยนจังหวะค่ะอย่าบอกผัวเขาเด้อว่าสำหรับผู้ใดผัวผัวกัน เอามาบอกกับมาบอกว่าได้สู้เพียสู้กิน แสดงว่าหนีผัวมาเที่ยวกันมาค่ะขอเสียงคนพยานผัวนี่เลย อย่าบอกผัวเขาเด้อที่จะทำอยู่นี่อย่าวันทางไปอ้อนมองที่มีนักร้องออกเพลง ไอ้ความสื่อมาไล่บนที่คอไอ้วันนี้สมองแห้งทางออกรู้ ที่ตามให้เด้อที่เจอเขากินแล้ว ใจโอ้กันมองเข้ามาเอาลองให้ลองคอว่าใครมากรุมถึงหัวใจตลอดมาวันทางตลอดเอามาดีกว่าระสิยามเขาอยู่บ้านที่ข้าเอาใจหัวลูกก็อ่อนหัวแม่ก็ต้อง มานี่แค่แน่ยินบังแต่เสียงเพลงดนตรีก็บรรเลงให้คืนเพลงให้เธอเบื่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าบอกผัวเขาเด้อว่าเจอกันเมื่อนี้มีของไว้เด็กกินและเธอสีลายกี่โมงเขาสิใจเขาบอกต้องเกรงใจก่อนงั้นเขาก็มีผลเมื่อนี้เขาขอ โสดแน่ ขอเสียงคนบ่มีผัวเนี่ยอย่าตัวเด้ออยู่ไกลวัดมาเลยอย่าตัวเด้อ ยามเขาอยู่บ้านที่ข้าเนอเตพวงลูกก็บนหัวแม่ก็ต้อง มานี่แค่นี้ไม่อยากแต่เสียงเพลงดนตรีก็บรรเลงให้เป็นเพลงให้เธอ อย่าบอกผัวเขาเด้อว่าเจอกันเมื่อนี้มีของไว้เด็กกันมาเต็มที่เลยกี่โมงเขาสิใจเขาว่าต้องแต่งใจก็งั้นเขามีพ่อเมื่อนี้เขาขอ โสดแน่ เอาพิเศษข้างบางมาลงคิดหอดกรอบอะไรก็รถสีดำเจ้าสาวก่อนแล้วคอยส่งตัวไอ้ไส้กันแล้วกัน อยากฟังเพลงอะไรแนะนำกันขึ้นมากันแล้วกันเด้อไปได้ค่ะ ไปได้ค่ะพ่อ ฮะ เอาสั่ง
ผู้ใดร่วมงานหามาเล่นอาหาร
มาเสียงดังแต่ทั้งเนี่ย ส่งอายไปพวกดอกแน่โอ้หักแน่แต่ไม่บ่สอนพอตะวันให้ระวันมือทำโทษถึงได้ก็โทษให้มาหาแฟน ฟังเขา ไม่เป็นพ่อที่ดา ไอ้อากับลูกรักทางนั้นไอ้กับเขาหากันมาแต่นานเลย ลำบากเหลือเกินต้องเดินไปเรียนมา ไว้สวยมากก็ส่งเสียงดังแบบพูดทั้งนี้ สุดไรเดียงสาพัทยาก็น่า โอ้ อยากเป็นผู้ทั้งไม่รัก ไอ้หักแน่ทุกแก่ใจตลอดเวลา เธอเสือกับชาที่ได้แต่หาทาง ทำบ่ลงก็ทำบาปบ่ลงเฮ็ดบ่ลงน้องเฮ็ดบาปบ่ลงหยุดเถิดนะ อย่ามาพบ ชาตินี้คงได้แค่เป็นชู้ทางใจ โซเสนอ เอาไปก็บ่ดีไม่รักเมียอยู่กันที่ลาไปหัวมา ต้องเป็นฝ่ายไปเป็นน้องเมียไอ้น้องรักไอ้บ่ลง แม่หักไอ้น้องทำบ้าบ่ลง โยมผู้สาวโยม ทำบ่ลงน้องทำบาปบ่ลงเฮ็ดบ่ลงน้องเฮ็ดบาปบ่ลงหยุดเถิดนะ อย่ามาพะวงชาตินี้คงได้แค่เป็นชู้ทางใจ โตเสนอ เอาไปก็ ไม่รักเมียอยู่กันที่ลาไปหัว ว่าต้องเป็นฝ่ายไป เป็นน้องเมียไอ้น้องรักไอ้บ่ลง แม่หักไอ้แต่น้องทำบ้า บ่ลง ที่รอดกอดไปได้ค่ะ ไปห่างมาอีกดิเพื่อห่างถุงแท้ เอาเป็นว่าค่ะโอเคค่ะเอาว่าหันประทัดเด็กพ่อไปเนาะโอเคเอา โอเคค่ะ คิดฮอดกอดพระผมค่ะว่าเป็นอ้วนเดี๋ยวพระแขนสั่น แม่ห่างน้อยฐานนะคะแล้วผู้สาวเนาะ คำถามสุดท้ายก็ยังที่นอนแต่ก็ไม่ได้แค่ถามหยอกกันหัวใจคำตอบง่ายๆก็คือพวกเขาแต่คิดว่าถึงว่าวันหนึ่งที่นอนกับเราพอเราก็ดังกระโศกอายไม่เขาเป็นเจ้าหัวใจพอเราก็ดังกระโศกอายไม่เขาเป็นเจ้าหัวใจออกแบบก็ได้เคยถึงมันก็ถูกใจ อันนั้นจะรู้ความจริงต้องเก็บใจและหาทางแก้ไขบอกลาคบหาแต่น้ำตาก็ยังไหลเลิกคบแต่จบไปเลยคิดว่าไอ้ลายใจมีน้ำตาเลิกคบแต่จบไปเลยคิดว่าไอ้ลาย ใจ มีน้ำตา ห่างใจลาผู้มาช้ายังหมดสิ้นเพื่อคำเราที่สิ้นแค่คิดก็เพียงกันที่ขา ห่างใจลายังว่าอายอยู่ตลอดขนา ที่เราที่นอนไอ้กับตาตอดกับพัทยาอยากกอดแห้งๆอยากแห้งๆมาแสดงอะไรยังลงนาสิทธิ์ผู้มาชาจึงแม่สงสัยตามอง สิทธิ์ผู้มาชานิวาสนา แค่เพียงคิดฮอด นะ คำถามสุดท้ายเพียงแค่นอนแต่ตอบไม่ได้ที่ด่วนคำทำยังไงใช่ก็มันไปชอบบอกไอ้ผัวเขาบอกไอ้แฟนเขาน้องคอยสินะแค่แค่กินนอนเก็บไว้ในใจตลอดแม่สิกอดบ่ได้ก็เก็บไว้ในใจตลอดทั้งฉี่ทั้งกอดบ่ได้คือ แม่นบ่ผัวขอ อาจีลาผู้มาชายกโมสินพวกเขาเราที่สนิทแค่คิดก็มีนาการได้กา อาจีลาใจยังบอกว่าอายุตลอดขณะที่รักที่นอนให้คำกระโดดกับพัทยาอยากกอดแห้งๆอยากฉี่แห้งๆอยากแห้งๆว่าแสดงอะไรยังบอกนาสิผู้มาชาได้แค่สงสัยตาจอสิผู้มาชานิวาสนาแค่เพียงคิดฮอด คำถามสุดท้ายเพียงที่นอนแต่ตอบไม่ได้ที่ด่วนคำถามยังไงใจ วันใจจงบอกให้พวกเขาน้องพอสิรักแค่ที่นอนเก็บไว้ในใจตลอดถึงแม่สุขบ่ได้ก็เก็บไว้ในใจตลอดถึงแม่สิกอดบ่ได้เกิน ทั้งนี้รุ่นว่าทั้งสี่ทั้งกว่าอะไรคือเอาวะ ขออนุญาตรับคิวนะคะ แม่ห้างน้อยอีกสักรอบหนึ่ง พิเศษทีมงานสาวเสื้อฟ้านี่แหละแม่ห้างน้อย นะ
เสียงน้อยก็สีน้อยผู้ใดเสียงใหญ่ก็สีใหญ่
ถ้าจะสูงต้องเสียงเอาเสียงไงให้จังไหนมาเลย เรื่องจังเลยเราไม่เคยมีความสัมพันธ์ไปแต่มันหมายกันมาก็มาละมันไปที่น้องแต่น้องเป็นไม่ห่างหน่อยมาสดไอ้ก้อยคือลอยกันอ้อก็ได้ก็ขอสิน้องไอ้ไม่มาใจเอ้ยได้ก็แอไม่ห้ามฟังห้องได้แต่ประมาณสักช่วง เก็บมาไม่ได้ต้องใจอยากได้ลำที่พอใจอยากได้มาโอ้อยากโอ้ยรักเป็นไม่ห่างอยากได้พอที่ตัวตั้งบ่ได้มาปากก็ทำกับผ่านแม่ห้ามฟังคอยจะได้ก็มาตั้ง โทรห ที่ไอ้น้องจากกันแล้วกันนะที่จะเป็นน้องไม่ห้องบอกได้เป็นเอาเงินแดงไอ้มาซื้อมาตาน้อยที่ไอ้น้องจันแต่ไอ้เลยเขาก็เป็นหาตาหาแต่ตรงแต่หางเลยทางหมดหน้าทางเรื่องของปืนแต่วัดน้ำเคยเคยพ่อเคยมา ใจเพียงไกลเอว ความเห็นนอนเอามาทำมันเนี่ยทำสมาเปิดเผยไปเลยแต่ไม่แก่เสือบอกถ้าข้าก็จะอากับจอดทุกเอาต้องอาที่บอกกันตอนวิธีบ้านนอนบอกว่าอยากบอกถึงคุณ ฝั่งของเรื่องคู่แต่ขอกับคนนี้ละเอาว่าตน้องที่ตัวคนเดียวนี้มาห้องมาเหี่ยวมาเล่นบักเดียวมากันมาแม่พ่อพูดมาเล่นบักสู้ที่กัน โอลาอันแต่หักมาหนังขอลงมาเดินเดินคนดีเป็นสดนะในแม่เจอเลยยังเลี้ยงมาแต่ทางมาพอกันมาลังถูกหลอกมาแต่เอา เอา มาแต่เอา เอา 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 จะได้คนไหนชี้เอาชี้เอานะ อันนี้ออกจะกลายเป็นบ้านหาก็แค่ได้ใส่แล้วไอ้น้องแล้วตามไปทางเดียวนะ สู่เขาลูกสาวสู่เขาคนนี้เขา แต่พอถึง เจ้าของเพลงคู่แต่ขอกับคนนี้ลาผู้ว่าจะน้องที่ตัวคนเดียวปกติมาหักมาเยี่ยวมาเล่นมาเกี่ยวมาตากันมาแม่พอพูดมาเล่นมาสู้ที่กัน โอ้นาอันแม่หังมาเดินหน้าลงมาเดินเดินคนนี้เป็นสดนะแม่เองมันเหี่ยวเลยมาแต่ทางมาพอเป็นมาลำถูกรอเขาได้เอา เอา เอาเอาเอาเขาได้เอา เอา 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 ไปใช้ละลูกไม่บอกวัดหรอกไปไหนพ่อ ลูกหาจะซื้อมาดีปะ อันนี้ออกอันเป็นบ้านหาของแท้ได้เสียวไอ้หาแนว ตา แม่หา แม่หา เรียกว่าอะไร พ่อแม่ ไม่ได้จะไปทาง นะ ฮะ